แม่มึงอะ แม่มึง แม่มึงอีสัตว์ แม่มึงอะ ออกไปแทรกกับไอ้จมอัน มันหลอกพ่อมึงรู้ไหมมันหลอกพ่อมึง พ่อมึงไม่รู้ไง พ่อมึงไม่รู้ เอ้ยใช่โอ้คำไปคำไป
我说你闭嘴呀！
พี่จุ๋ยไม่ได้ กูหุบปากไม่ได้เพราะว่าแม่มึงอะ มันหลอกพ่อมึง พ่อไม่รู้ไงพ่อมึงอยู่บ้านไงไม่รู้ไง แม่มึงอะ ออกไปจากไอ้เจ้าอันมึงรู้ไหม รู้ไหม
你这个烦呢。
เขินฝานไหมมึงไม่รู้ไงไถหนาวมึงไม่รู้อาจจะฟังกูไม่รู้ อาจจะเป็นไปได้อาจจะ ออกไปกันนานแล้วบอกจะไปซื้อเบียร์ออกไปสองชั่วโมงไปแซบกันที่โรงเรียน โรงแรมไม่ใช่โรงเรียนไปแซบกันที่โรงแรม พ่อมึงไม่รู้ไงพ่อมึงไม่รู้ไง รู้ไหมแล้วมึงรู้ไหมมึงอะรู้ไหม
烦呢，
มึงอะรู้ไหมว่าแม่มึง
要烦呢。
ว่าแม่มึงอะหลอกมึง แม่มึงไม่ได้รักมึงหรอกแม่มึงรักไอ้จมอัน
跳
อีฝัดนั่น บอกอย่าให้กูด่า ตอนนี้มึงด่าแม่กูเหรอ มึงด่าแม่กูเหรอ มึงรู้ไหม ถ้าพ่อมึงรู้ว่าแม่มึงแอบไปแซ่บปัจจุบันข้างนอกนะพ่อมึงก็ตบปากแตกมึงรู้ไหม เอ้าอ่ะมึงก็ถ่ายกูสิมึงรู้ไหม เออ
ไอ้สัส
ไม่เป็นไรหรอกแม่มึงไปกับจมอันไม่เป็นไร เดี๋ยว
喂，
เดี๋ยวมึงกินเหล้ากับกู เดี๋ยวอมเดี๋ยวกินเบียร์กับกูเลย มึงกับกูกินเบียร์กันสองคน ถ้าเมาแล้วกูจะพามึงกลับบ้านเอง
那看我一直说呀，
เอออ้วกก็ให้หมากินอ้วกไม่เป็นไรมึงรู้ไหมมึงรู้ไหม
别说了。
มึงรู้ไหม ไม่เป็นไร มึงรู้ไหม พ่อมึงอะ ไม่รู้หรอกว่าแม่มึงออกไปข้างนอกไปแทรกใส่จมอัน จมอันมันหลอกแทรกแม่มึงรู้ไหมจมอันมันแทรกแม่มึงมึงรู้ไหมมันแทรกแม่มึงมึงรู้ไหม มึงรู้ไหม มึงไม่รำคาญกูเหรอ มึงไม่รำคาญกูสักหน่อยนึงเลยเหรอ เอานี่เอาหูทวนลมเหรอ มึงโหลตายควายแก้วไหม มึงไงคำไทยกูน้อยอ่ะ ฮะ อันนี้มึงไม่ขั้นกูหน่อยอ่ะฮะ มึงไม่รู้ใช่ไหมว่าแม่มึงออกไปแก้กันจวันมึงรู้ไหม
啊！你烦你！
จะมาตบปากแกกมึง ถ้าพ่อมึงมากูจะบอกพ่อมึง ว่าแม่มึงมีชู้ พ่อมึงไม่รู้ไงไถหน้าพ่อมึงไม่รู้ มึงอะรู้ไหม มึงก็เห็นไงมึงเห็นจงอันไปกับแม่มึงทำไมมึงไม่บอกพ่อมึงฮะทำไมมึงไม่บอกพ่อมึง ทำไม ทำไมทำไมมึงแข่งรถเกือบสองชั่วโมงแล้วทำไมมึงไม่ชนะสักที กูเห็นมึงขับมาสองชั่วโมงเนี่ยมึงยังไม่เข้าเส้นชัยเหรอ
你们好吵啊！
เอาเศร้าเหรอ กูไม่โอชาวไง จากมึงเป๋ตาละมึงรู้ป่ะ โอ้ย โอ้แม่ง นี่เลย ถ้าพ่อมากูจะบอกพ่อมึงว่าแม่มึงมีชู้ มีชู้ชู้ชู้แอคโคเลยไงมีชู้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  มึงรู้แอคโคไหม แม่มึงอะมีชู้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  มึงชื่อเต้า วราเดเหยิงเหนียวตาไหมฮะมึงรู้ไหมมึงรู้วราเดเหยิงเหนียวตาไหม
耶！
เออมึงรู้ดิที่แท้ก็เมียคนอื่นเขานี่เอง ที่แท้ก็เมียคนอื่นมึงชอบเมียคนอื่นเขาไง มันแย่งแม่มึงไปจากมึงแล้วมึงรู้ไหม แย่งแม่มึงไปจากพ่อมึง แม่มึงไม่รักพ่อมึงหรอก ถ้าแม่มึงรักพ่อมึงอะ ไม่แอบไปแตกกับมันน้องรู้ไหม สิโบสิบะ มึงทำไถหนาวเถอะ
喂！
มึงด่าแม่กูอีกแล้วเหรอ มึงด่า
你要跑来跑去的啦！
มึงด่าแม่กูเหรอ มึงด่าแม่กูเหรอฮะเฮ้ย
喂！
มึงรู้ไหม รู้ไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราโอเคแล้ว